สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ หิวข้าวหรือยังเอ่ย <laughs> แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพบกับหัวข้อที่ผมเตรียมมา ผมมั่นใจแล้วว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับนักพัฒนาทุกท่านในห้องนี้มาก ๆ เลยครับ กับหัวข้อ Next Gen Retail Line Mini Apps นะครับ with AI Location Based Intelligence ครับ หัวข้อเหล่านี้นะฮะ cover สักประมาณ 20-30 นาทีนะไม่นานนะฮะ ผมจะพาทุกท่านนะครับไป deep dive ในเรื่องของการรู้จักเทคโนโลยีตัว Line Mini App แบบจริง ๆ ที่ implement จริงนะฮะและที่สำคัญคือตัวที่ผมเชี่ยวชาญมาก ๆ ครับ คือการใช้งานเทคโนโลยีตัว Line Beacon สำหรับเรื่องของการทำ Location Based Tracking นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมาดูในส่วนของ use case ที่ผมมีของรางวัลมาแจก ดังนั้นห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ ผมทำสตาร์ทอัพครับของตัวเองที่ชื่อว่า aya.ai นะครับ aya ครับเราเป็นผู้นำของเรื่องของการทำ Location AI Marketing ครับ Location AI Marketing คืออะไรครับ คือการที่เราใช้สถานที่นะครับ คือต้องมีสถานที่ยกตัวอย่าง Retail ธุรกิจที่มีหน้าร้าน ร้านอาหาร คลินิก สปา ธุรกิจเหล่านี้ครับต้องมีการมาใช้ service ที่หน้าร้าน ดังนั้นโลกระหว่างโลกที่เขาอยู่คือโลกออนไลน์ครับ และโลกออฟไลน์อ่ะมันต้องเชื่อมต่อกัน ปัญหาครับ ปัญหาของโลกออฟไลน์และโลกออนไลน์ การที่เราจะร้อยสองโลกนี้เข้าด้วยกันเนี่ยมันยากมากครับ แบรนด์เองอยากได้ยอดขายเพิ่มใช่ไหมฮะ เราก็ต้องลงสื่อครับ ลงโฆษณาวันนี้นะครับ วันนี้เรามีนักการตลาดมาไหมไม่มั่นใจ ผมไม่เคยต้องมาเล่าให้ developer ฟังเยอะขนาดนี้นะฮะ เราต้องลงโฆษณาครับ โฆษณามีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ซึ่งโฆษณาทั้งสองรูปแบบนี้ครับ มีข้อดีและข้อแตกต่างในเรื่องของการลงทุนเนี่ยในหลายมิติที่แตกต่างกันมากครับ ในโลกโฆษณาในรูปแบบของออฟไลน์หรือเรียกว่า out of home media เนี่ยตัว out of home เองครับ เราจะเห็นป้ายบิลบอร์ด ป้ายโฆษณา digital signage ครับ แต่ตัวโฆษณาเหล่านี้ครับ มันได้ Impact ในวงกว้าง ได้ awareness ครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญคือมันวัด conversion หรือการทำ targeting นี่ยากมาก แล้วเราเคยเห็นป้ายโฆษณาเหล่านี้ครับ มันสร้างยอดขายได้ไหมครับ จริง ๆ แล้ว มันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะทำให้คนเห็นป้ายโฆษณาแล้ว มาซื้อของได้ทันที ส่วนโลกออนไลน์เองนะครับที่เป็นตัว online advertising นี้นะฮะ ตัว online advertising เองเนี่ยเรามีความสามารถในการที่จะวัดผลการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำครับ แต่สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ของตัว online advertising เนี่ยส่วนใหญ่คือการ bidding ถูกไหมฮะ ถ้าเราเงินไม่ถึงเราจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ หรือถ้าเราไม่มี tool นะครับที่สามารถรอให้เก็บข้อมูล เราก็จะพึ่งพาแพลตฟอร์มอย่างเดียว สิ่งนี้ครับมันเกิดปัญหาลูกค้าเห็นของอยู่บนออนไลน์ครับ เก็บของใส่ตะกร้า ค้างอยู่นะครับ แต่ไม่มีเวลาตัดสินใจซื้อ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแล้วลูกค้าครับเดินมาที่หน้าร้าน ปัญหาคือ เราไม่รู้เลยครับว่าลูกค้าที่ช็อปอยู่บนออนไลน์ครับ แล้ววันนี้กำลังเดินมาที่หน้าร้านที่อยู่ในโลกออฟไลน์ จุดนี้ครับคือจุดที่เราเสียโอกาสในการปิดการขาย เด็กที่หน้าร้านไม่รู้จักเลยครับ ลูกค้าคนนี้คือใคร คนนี้เดินมาคือเป็นลูกค้า VIP บางทีเปลี่ยนกะไม่รู้ว่าลูกค้าคนนี้มาบ่อย หรือมาซ้ำถูกไหมฮะ อันนี้แหละครับคือปัญหา ปัญหาคือ Data ที่อยู่ลงออนไลน์ครับ กับบนออฟไลน์มันไม่ sync กัน ไอยาคือผู้นำ solution ครับ ที่เชื่อมระหว่างโลกออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกัน เราเรียกว่า O2O Marketing ครับเรา drive นะครับ foot traffic จากออนไลน์สู่โลกออฟไลน์ โดยใช้ Line Econ ขอโทษ โดยใช้ Line Technology นะครับ แล้วก็ Line Ecosystem เพื่อสร้างนะครับ Engage Connect Sales แล้วก็ Offer ครับ ซึ่งกระสี่กระบวนการนี้นะครับ เป็นวิธีการที่เราคิดขึ้นมาเพื่อที่จะ drive foot traffic นะครับ แล้วสามารถปิดการขายเพื่อสร้าง Sales Conversion ได้ครับ ผมพาทุกคนมาชมกันเลยครับ ว่าทำยังไง ขอเสียงหน่อยครับ ลูกค้าเดินผ่านครับ มี message เด้งเข้าของที่อยู่ใกล้ครับ และ message นี้ที่สำคัญคือ personalized message ปิดการขายได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ผมจะพาทุกท่านมาดูกันนะครับ ผมทำสิ่งนี้ได้ไงครับ อุปกรณ์นี้นะครับ เราเรียกว่าอุปกรณ์ Beacon ครับ เมื่อกี้เราได้ยินแล้วครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทางการตลาดเราเรียกว่าเป็น proximity marketing ครับ เป็นอุปกรณ์ที่กระจายสัญญาณบลูทูธรัศมีนะครับออกมาตอนนี้นะครับสูงสุด 100 เมตรเลยทีเดียว อุปกรณ์ตัว Line Beacon นี้ครับมีคุณสมบัติคือเราใช้ในการทำฟุตนะครับ door footprint ต่างๆ tracking foot traffic แล้วก็เก็บ behavior ต่างๆ ของลูกค้าที่มาหน้าร้าน โดยนะครับทุกอย่างเรามุ่งเน้นเพื่อสร้างในส่วนของ Sales Conversion ก่อนที่จะไปหน้าถัดไปนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านหยิบมือถือทุกคนขึ้นมาไม่ใช่ถ่ายรูปนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเปิดบลูทูธครับ ใครยังไม่เปิดนี้นะครับ ผมนี่บอกว่าให้เปิดบลูทูธนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาร่วมสนุกครับ ผมมีของรางวัลมาแจกเปิดหรือยังครับ เปิดยังครับ เปิดยังครับทางนี้เปิดยังครับ พร้อมไหมฮะพร้อมแล้วเสียงขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย พร้อมนะครับ ผมมีของรางวัลมาแจกนะครับ ไม่รู้ว่าจะท้าทายระบบเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ พร้อมนะครับ ผมมีของรางวัลมาแจกแค่ 100 รางวัล และจะไปรับได้หลังจากนะครับเสร็จ session นะฮะ100 รางวัลเท่านั้นทุกคนพร้อมนะฮะ ถ้าทุกคนเห็นแบนเนอร์โฆษณานี้ครับ กดได้เลยครับ ทุกคนจะได้ของรางวัลไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับตัว location ที่เราอยู่ ซึ่งแบนเนอร์นี้นะครับจะมีหลายตัวมากขึ้นสลับกัน ย้ำนะครับ เป็นแบนเนอร์ของอายาเท่านั้นนะครับ วันนี้มีแบนเนอร์ของท่านอื่นอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเรานี่แหละนะฮะ ดังนั้นนะครับของรางวัลที่เราทำอยู่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะครับ Limited Edition นะครับของอายาเลยทีเดียวแก้วน้ำนะครับ มีพัดลมนะฮะพัดลมพัดลม ใครอยากได้ไม่มี random นะครับ คุณจะได้ตาม location ที่คุณกดเท่านั้น และมีแก้วนะครับมีแก้วน้ำแบบนี้ด้วย และมีกระเป๋านะฮะรวม 100 รางวัล100 รางวัล มีใครได้ของไหมครับ มีใครได้ของยกมือนะครับ มีใครได้ของมีได้แล้วนะฮะพี่ได้แล้วครับ ได้แก้วน้ำได้แก้วน้ำได้ตรงนี้นะฮะมีใครได้ของทางนี้ได้ไหมฮะกระป๋องน้ำนะครับ100 รางวัลวันนี้100 รางวัลนะฮะ100 รางวัล100 รางวัล100 รางวัลหมดยังครับ error เหรอฮะ <laughs> ท้าทายระบบนะฮะเดี๋ยวเข้าได้เดี๋ยวเข้าได้ Cloudflare ผมว่า Cloudflare ล่มนะฮะเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะเอ้ผมว่าผมก็ซื้อรุ่นซื้อนะฮะจ่ายตังค์อยู่นะฮะเราท้าทายระบบนะฮะไม่เป็นไรนะฮะผมให้ทุกคนเก็บได้ถึงตอนที่มันหมดนะฮะดังนั้นนะครับจะแจกของอยู่ข้างนอกนะฮะถึงบ่ายโมงนะฮะดังนั้นใครได้ของรางวัลนะครับไปรับของรางวัลได้ ถ้าเห็นแบนเนอร์กดนะครับรับของพิเศษ ซึ่ง behavior เหล่านี้ครับเป็น behavior ที่ทางไอยานะครับเรากำลังจะสร้าง behavior ในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำ O2O marketing และก็เพื่อที่จะ drive foot traffic นะครับด้วย mechanism นี้ครับจะทำให้เกิดการนะครับเก็บข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอ่ะโอเค ทุกคนกลับมาครับ เดี๋ยวของรางวัลไปเก็บต่อนะ ค่อยๆแอบแอบกดไป มาดูกันครับ พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ วันนี้นะฮะผมภูมิใจมากที่ผมอยากจะเปิดตัวสินค้านี้นะครับ เหมือนทิมคุกเลยวู้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ AI Beacon ครับ อุปกรณ์ที่จะส่งสัญญาณนะครับ ได้แรงขึ้นถึง 4 เท่านะครับผม จาก 25 เมตรเป็น 100 เมตรครับ ตัวนี้ฮะ แบตเตอรี่ครับที่ทุกคนเคยมีปัญหาครับ อยู่ได้ 1 ปีนะ ตอนนี้ผมแก้ปัญหาเป็น 3 ปีครับผม 3 ปีนะฮะ ดังนั้นลืมไปเลยครับติดไปฮะ เพราะว่าที่นี่เป็นแบตตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะฮะ แบตลิเธียม ซึ่งสามารถอยู่ได้นานจริง ๆ เกิน 3 ปีแน่ๆนะครับ และตัวนี้เป็นตัว IP67 สามารถกันความชื้นกันน้ำได้ เราไปลองติดอยู่บนสะพานลอยมาแล้วนะฮะ รอดนะฮะ รอดนะฮะ แล้วก็ใช้ชิปนอร์ดิกนะครับอย่างนั้นมีความเสถียรอ่ะโอเคนะฮะ ดังนี้อุปกรณ์นี้นะครับ ตอนนี้นะครับสามารถทำงานกับตัว Line Beacon นะครับ ได้เรียกว่าเป็น Work with Line Beacon Compatible สามารถใช้ Hardware ID นะครับไป Regis และกระจายสัญญาณเก็บข้อมูลได้เลยทันที มาดูuse case จริงกันบ้างครับ อ้าว use case ของจริงนะฮะ สิ่งที่เราไปทำกับแบรนด์นะครับ คือการที่เราเอาตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ไปติดที่หน้าร้านนะครับถึง 30 สาขาของ Barbecue Plaza แล้วเราก็ใช้ตัว Line Beacon Banner ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการบริการใด ๆ ถ้ามีอะไรจะเดี๋ยวทางไลน์จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัว Line Beacon Banner นี่ครับที่เราเห็นเราเรียกว่า Line Beacon Banner นะครับจะแสดงโฆษณาณตำแหน่งนั้นๆ ตามที่กระจายสัญญาณ ลองทุกคนลองคิดว่าถ้าเราเป็นเจ้าของร้านนะครับ เพื่อนมีเราไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับ โดนแย่งลูกค้าได้นะฮะ เมื่อลูกค้าเห็นตัวแบนเนอร์เนี่ยครับ มันแปลว่าอะไรครับ นี่คือ right place ครับ และคือ right time right place right time right offer นะฮะ right person ครับ สิ่งสำคัญเหล่านี้ครับ คือการที่จะ drive นะครับตัว conversion ได้สูงขึ้น มันไม่ใช่แค่เห็นโฆษณา แล้วคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเห็นโฆษณาเสร็จ ฉันกดสนใจที่จะเก็บใส่ตะกร้า แต่ตัวนี้คือการที่จะสามารถไปใช้service ที่หน้าร้านได้ครับ ลูกค้าเมื่อกด Line Beacon Banner เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ทุกคนกดไปตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเพื่อนกันแล้วครับ เราเรียกขั้นตอนนี้ว่า Auto Add Friend เดี๋ยวทำยังไงผมจะบอกอีกทีหนึ่งพอเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับเราจะสามารถส่งตัว Line Push Message หาเขาได้ครับ ซึ่งการส่งตัวนี้ไปเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย และที่สำคัญครับ เราหา mechanism ในการเก็บแล้วก็ tracking จนกระทั่งลูกค้ามาใช้งานคูปองที่หน้าร้าน conversion ครับ 60%สูงมากเลยนะฮะ ออนไลน์ conversion อยู่แค่ 1%นะครับ อันนี้คือ O2O marketing ครับสำหรับตัว mechanism นี้นะครับคือเห็นแบนเนอร์นะครับเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าตัว engage นะครับ การเห็นแบนเนอร์ตัวนี้คือการที่เขาจะเห็นเฉพาะนะครับตัวใน location นั้นๆ เป็นในรูปแบบของเรียกว่า always on always on คือไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ จะมีโฆษณาอื่นจะแทรกไม่ได้ ยกเว้นโฆษณาแบบวันหวยออกนะฮะ ถ้าหวยนี่คือ priority จะสูงกว่าโฆษณาประเภทนี้นะฮะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น location ad วันหวยออกจะชนะนะครับ หรือแบบว่าแถลงข่าวด่วนศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ก็ชนะ Banner ตัวนี้นะฮะ เมื่อเห็นแล้วนะครับเป็น Location Message Location Banner ขึ้นมาครับ เราทำตัว Line Mini App ขึ้นมา แล้วก็ใช้ในส่วนของการทำ Auto Add Friend ผ่านทางตัว Line Certified Provider เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นทำ Mini App เพื่อในการเก็บคูปอง และสุดท้ายครับ เวลาเขาเดินผ่านหน้าร้าน เราจะใช้ในส่วนของ AI ครับในการ generate ของตัวแคมเปญหรือว่าเลือกแคมเปญที่เหมาะสมสำหรับลูกค้าคนนั้นๆนั่นเอง มัน deep down ในส่วนของตัว Line Beacon Event กันครับ Line Beacon Event เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดถ้าอันนี้ถ้าใครไม่เคยใช้เนาะจะมีทั้งหมดอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับเราเรียกว่าตัว Line Beacon Enter นะครับเป็น Enter Event นะครับแบบที่ 2 คือ Banner Event แบบที่ 3 คือ Stay Event ครับ Enter Event คือตัวที่นะครับเหตุการณ์ที่จะเข้า webhook ตอนที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสู่ระยะสัญญาณครับ ซึ่งตัว Official ตัว AI Beacon หรือตัว Line Beacon เนี่ยครับจะทำงานในรูปแบบของ Background Process ได้ครับ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเปิด Line ขึ้นมา ลูกค้าเดินผ่านนะครับก็สามารถได้สัญญาณชุดนี้ไปได้ครับ ตัว Line Banner นี้นะครับ ตัว Line Banner ในส่วนของตัว Banner Event เนี่ยลูกค้าต้องกด Banner นะครับถึงจะได้อีเวนต์ประเภทนี้ และสุดท้ายครับ ประเภท Stay ต้องขอพิเศษ และต้องเป็น Certified Provider ครับ ประเภท Stay นี้จะใช้สำหรับการทำ Near Real Time ที่จะสามารถส่งสัญญาณเข้าที่ตัว webhook ได้เนี่ยทุก ๆ 10 วินาที ส่วนของ Enter เนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 2 ถึง 10 นาที บางทีมันไม่คงที่นะครับ ข้อมูลอะไรที่เราได้บ้างนะครับ จากตัว Line Beacon Event ครับ คือตัวแรกตัว Reply Token ถ้าเมื่อไหร่เป็น Reply Token คือถ้าเมื่อไหร่เราใช้ Reply Token ในการที่จะผ่าน Reply API ครับ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นยิ่งคนเดินมาเยอะครับ เราจะสามารถสื่อสารกับเขาได้ฟรี นั่นเองนะฮะ ส่วนที่ 2 คือเวลา ส่วนที่ 3 คือ User ID ครับ อันนี้สำคัญมาก UID นะครับจะเป็น UID ในตัว Line Messaging API ซึ่งตัวนี้นะครับมันต้องเชื่อมต่อกันกับตัว Line Mini App หรือตัว Line Lift ของเรานั่นเองนะฮะ ตัวสุดท้ายครับตัว Hardware ID ซึ่งตัวนี้เราจะต้องไปผูกกันกับตัว Location ต่างๆ Location เป็นยังไงเหรอครับ มาดูกันอีกครับ Location ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการติดงานอีเวนต์นะฮะ ติดงานอีเวนต์ที่มีขนาดใหญ่ แล้วเราใช้ในการ tracking ตัว foot traffic ในแต่ละจุดครับ ตัวที่นี่เป็นตัวงานที่เราไปติดครับ คืองาน Thailand E-commerce Expo นะครับที่ผ่านมาของกระทรวงนะครับ มีใครได้ไปงานไหมฮะ ถ้าเป็นไปงานแล้วเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราเก็บ Data คุณไว้แล้วนะฮะ โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะ โดยนะครับการเก็บ Data เหล่านี้ครับเอามาใช้ทำอะไรไม่ได้ใช้ในการสแปมนะครับ แต่เพื่อในการจัดงานครั้งต่อไปครับ ดูความสนใจของแต่ละคนการสื่อสารที่หลังจากจบจากงานนะครับ เมื่อกี้อะไรนะ Ticket O นะฮะ Ticket O ถูกไหมชื่อถูกไหมนะเขาก็สามารถใช้ในรูปแบบนี้แบบเดียวกันได้นะครับ ดังนั้นจุดนี้ครับคือจุดที่เราจะได้ Data นะครับจากเรียกว่าตัว foot traffic ที่เกิดขึ้นนั่นเอง คราวนี้เราได้ Data ตรงนี้มาทำไมนะครับ มาดู Insight ลึกๆ นี่ Insight ขนาดนี้ ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้เหรอนะฮะเราเห็นตัวความถี่ครับ ความถี่ เราเห็นระยะเวลาที่อยู่ นะครับนะฮะ ว่าเขาอยู่ที่สถานีแห่งนี้มาขนาดไหนเนาะเรารู้ช่วงเวลาครับ เราเห็นเป็น heat map ได้ครับ แล้วท้ายที่สุดครับ นี่คือน่าสนใจมาก เราเห็นเราเรียกว่า walking path ครับ คือการที่เขานะครับเดินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้เนี่ยนะครับ อันนี้เราจะเห็นเป็น walking path ได้ Data แบบนี้ครับ เราเรียกว่าเป็น indoor tracking นะฮะอาจจะไม่เป๊ะ 100%นะครับ แต่ในเชิงของการตลาดครับ เราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ครับไปจัดกลุ่มนะฮะ แล้วทำ customer insight เพื่อที่จะทำ retargeting ได้ครับ แต่การจะทำอย่างนั้นได้ครับ มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้ มันจะง่ายขนาดนั้นนะฮะ นี่คอนเซ็ปต์มันง่ายครับ มันเลยต้องมีเรื่องของการทำตัว AI intelligence เข้ามาครับ หรือตัว location AI ตัว location AI ครับคอนเซปต์ครับคอนเซปต์ อันนี้เป็นคอนเซปต์นะครับ แต่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็มีกันนี่นะเราใช้ในส่วนของตัว generative AI เข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยครับ หลักการง่ายๆเลยครับ ใครเคยไปที่ไหนนะครับ เขาอยู่ใน segment อะไรในข้อมูล CRM นะฮะและที่สำคัญถ้าเกิดเขามีตัว Data ในส่วนช่องทางอื่นๆนะครับ ส่งมาที่ตัวระบบของเราครับ ตัวระบบของเราจะทำการ recommended ให้ว่าคนคนนี้ควรจะทำอะไรกับเขาบ้าง หรือ recommended campaign ที่กำลังรันอยู่ให้ และนะครับส่งในส่วนของ personalization ออกไป โดย Data นะครับเราตอนนี้ข้างหลังบ้านเราเนี่ยเราใช้ Postgres ครับ ซึ่งทางเราเองเนี่ย ศึกษามาหลายตัวสำหรับการทำเรื่องของ Time Series นะครับ เราตัดสินใจใช้ Time Scale DB ครับ ซึ่ง implement ง่ายเพราะว่าทั้งหมด Infra เราเนี่ยตอนนี้เป็น Postgres ที่เป็นแบบ serverless อยู่นะฮะแล้วก็ติดตั้ง extension ตัวนี้เข้าไปทำให้ตัวนี้ครับเราสามารถทำเรื่องของ partition แล้วก็เรื่องของการทำตัว group data ต่างๆ ได้ง่ายมากนะฮะแล้วใช้ตัว AI ตอนนี้เราใช้ของ Gemini เพราะว่าทางเรานะครับได้ตัว Grant Credit นะครับจากทาง Google ในส่ง Google Cloud Startup มานะฮะในงั้น part ของ AI นะครับผมยังไม่ลง detail มากแต่คอนเซปต์คือเราต้องเอา AI นะครับเข้ามาในส่วนของ Analyze Data และทำ Personalization ที่สำคัญมาก ๆ นะครับเขาเรียกว่าพระเอกของงานนี้เลยทีเดียวคือ Line Mini App ครับ Line Mini App นะฮะตัวนี้คือตัวที่จะเป็นศูนย์รวม ผมบอกเลยครับว่าเดือนหน้าที่คุณตีคุณแทนเปิดบอกว่าจะเปิดตัวไปเนี่ยเป็นโอกาสของแรปเปอร์ทุกคนนะฮะที่ในห้องนี้ ผมได้สัมผัสของการพัฒนา Line Mini App นะครับแล้วเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ผมมาแชร์ ถ้าเกิดใครเข้าไปเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะอันดับแรกก่อนนะฮะจะทำ Line Mini App เรานะครับต้องทำตอนนี้ทำไว้ได้เลยคือ Certified Provider ครับ ไม่ต้องรอว่า Line Mini App เปิดมาแล้วค่อยใช้ อันนี้ต้องทำก่อนเลยครับ Line Certified Provider ครับ ตัวนี้มีประโยชน์มาก คือ ทำ auto gain friend ได้ Auto gain friend แปลว่าอะไรครับ จังหวะที่มีการเปิดตัว mini app ขึ้นมา หรือแม้ว่าเป็นลิฟต์ก็ตามนะครับ เป็นลิฟต์ก็ได้นะครับ ที่ทุกคนใช้งานอยู่ตอนนี้ครับ เราจะไม่ต้องทำ force add friend เขาเรียกว่า bot aggression ใช่ไหมครับ bot aggression เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย คนที่ยังไม่เป็นเพื่อนเนี่ย เป็นเพื่อนกับตัว Official เขาก่อนนะครับ ตัว Line Mini App ไม่ต้องนะครับ ตัว Line Mini App ก็คือแค่ทำ Certified Provider จะเห็นว่าจะมีสีเขียวๆนะครับอยู่เนี่ย Certified Provider เป็นบริษัทนะครับ อันนี้ต้อง Verify เป็นบริษัท เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเขากด allow เนี่ยครับ จะ add friend อัตโนมัติ อันนี้คือ key ที่สำคัญมาก ที่จะทำตัว journey ระหว่างลิฟของ mini app นะครับ กับตัว Line Official Account นะครับ ตัวที่เป็น Messaging API นั่นเอง มาดูต่อมานะครับ deep down ในส่วนของเผื่อใครเข้าไม่ได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จริง ๆ แล้วกดเข้ามานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือแอปเลยนะฮะ ดูเป็นแอปเลยไหมฮะ ดูเป็นแอปเลย ตั้งแต่นะครับ layout อะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในตัว Line ตัว Mini App Browser นะฮะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ตัว SDK SDK ทั้งหมด โดยที่นักพัฒนาที่พัฒนาลิฟต์อยู่ตอนนี้นะครับ สามารถสร้าง mini app ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโค้ด นี่จุดนี้มันง่ายมากครับ ที่สำคัญคือลูกค้าครับสามารถเข้าถึงตัว mini app เราเนี่ยได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน นะฮะเราสามารถครับทำ journey เหล่านี้ครับอิสระเป็น UI ของเราเอง ทั้งหมดนี้นะครับอย่างเช่นที่เราใช้ที่บริษัทคือเราก็เขียนด้วย React ธรรมดาเลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำ UX UI ต่างๆเนี่ยที่ตอบโจทย์ได้มาก ๆ เลย ขั้นตอนคือนะครับ เห็นคูปองกดรับนะครับ กดรับเสร็จ ก็กดเก็บไว้กดเก็บเนาะก็เรียกว่า collect ผมเรียกว่า collect คูปองนะครับ collect คูปองใช้คูปองนะครับ ก็เรา tracking ข้อมูลเหล่านี้นะครับไว้เพื่อที่จะใช้ในเชิงของการตลาดว่าแต่ละคนนะครับเขาไป drop off ตรงไหน และเราจะใช้อะไรในการกระตุ้นเขานะครับ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้เราสามารถทำ journey ที่ซับซ้อนขึ้นได้ ในส่วนของตัวแคมเปญคูปองนะฮะคูปองในตัวระบบของอาญาเองเนี่ยนะครับเรามีตั้งแต่คูปองที่เป็นแบบ flash sale เหมือนที่ทุกคนเห็น ต้องเก็บภายในระยะเวลา ถ้าไม่เก็บภายในระยะเวลานะครับตัวแคมเปญในตัว benefit นะครับจะลดลง อาจจะลดลงครึ่งหนึ่งอย่างเช่นส่วนลดนะครับ 50%ตอนนี้เริ่มมีสงคราม ซุกี้กันใช่ไหมฮะเริ่มมีสงครามซุกี้กัน ถ้าเกิดภายใน 15 นาทีนะครับลด 50%ถ้าหมดเวลาก็จะเหลืออยู่แค่ 25%หรือ 20%แค่นั้นเอง ดังนั้น คูปองประเภทนี้เราเรียกว่า Limit Time Offer เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจซื้อครับ แล้วก็จะมีคูปองประเภทอื่น ๆ ที่ต้องลงทะเบียนในการที่จะเก็บคูปองได้ก่อน ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยครับเราออกแบบมาเพื่อสร้าง sales conversion ได้จริง ๆ ครับ มาดูในส่วนของเทคนิคกันบ้างนะครับว่าเทคนิคเนี่ยตรงนี้ทำยังไงนะครับ เทคนิคในส่วนของตัว Line Mini App เองเนี่ย นะครับหลังจากที่เราทำ mini app เสร็จเรา onboard เสร็จนะครับ เราต้องทำการ verify Line Mini App นะฮะตัว verify Line Mini App นะครับเพื่อที่จะได้โล่เขียว ในส่วนของตัว mini app ตัวนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ผมเพิ่งไปถามข้างหน้ามาเนี่ยเขาบอกว่ายังมีไม่ถึง หลักสิบอยู่นะฮะ แปลว่าอะไรครับ ดังนั้นมีโอกาสอีกมากนะฮะที่จะทำให้ทุกท่านในที่นี้ที่รู้วิธีเหล่านี้ก่อนนะฮะเตรียมตัวแล้วก็เมื่อไหร่เปิดมาขึ้นเลยนะฮะเราขึ้นเลย เพราะว่าเราแค่เปลี่ยนแค่ลิงก์จากลิงก์ LIFF มันเป็นลิงก์ mini app ครับคือใช้ได้เลยนะฮะคราวนี้ Line Mini App ตัวนี้ครับเราเรียกว่า Line Mini App Notice ครับ เมื่อไหร่มีการกดเก็บคูปองนะครับจะมีการส่งตัว Notice นะครับเข้ามาโดย Notice ตัวนี้นะครับเราจะไม่สามารถแก้ template ได้ แต่เราสามารถเลือก template ได้ วันนี้ต้องขอโทษทุกคนจริงๆครับเราทำตัว Line ตัว service ตัว mini app ตรงนี้ขึ้นมาที่เป็นแอป Noti นะครับแต่ขอแอปพูไม่ทัน เขาบอกว่าของไอย่าเป็นเจ้าแรกนะครับที่ขอที่เป็นแบบคูปอง และตัวนี้ต้องส่งแอปพูที่ญี่ปุ่นครับ ดังนั้นไม่สามารถเร่งได้นะฮะใครจะ launch ตัวแคมเปญเผื่อเวลาด้วย ตัว Line Mini App Notice นะครับหรือตัว Service Message เนี่ยเวลา Issue ขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้ Lib Access Token นะครับในการ Issue เมื่อ Issue มาแล้วครับจะสามารถใช้ได้ทั้งหมดแค่ 5 ครั้ง มีอายุ 1 ปี แต่เราสามารถ Issue นะครับได้เขาเรียกว่าได้หลายอันอยู่นะครับในต่อตัว Lib App นะครับดังนั้นเราต้อง Issue แล้วก็เก็บไว้ ซึ่งหลังจากที่เราส่งไปนะครับมันก็จะเริ่มเขาดาวลงว่าเราส่ง message ไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะมีตัว noti นะครับที่มันจะต้อง gen ใหม่ทุกครั้ง จนกระทั่งมันเป็นศูนย์ก็คือ เราก็จะไม่สามารถใช้ตัว noti นะครับผ่านได้ noti มันไป noti ที่ไหนครับ มันไป noti ที่ตรงตัว Line Mini App Notice ที่อยู่ใน OA อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นโล่สีเขียวครับ จะเป็นหน้าตาเนี่ยอันนี้คือ ถ้าเป็น Developer เราสามารถ test ได้โดยที่ไม่ต้อง Submit นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นลูกค้าใช้ที่ไม่ได้เป็น Developer เนี่ยต้อง Submit เพื่อได้รับการ Verify เมื่อมีการส่งไปครับ มันจะส่งเป็นเลือก template นะครับ แล้วก็ส่งตัว Data ที่เป็น JSON เข้าไป แล้วก็ตัวโทเค็นนะครับ เมื่อไหร่เราใช้แล้วครับ มันก็จะลดลงนะครับ ตามที่ได้เล่าไปอ่ะคราวนี้นะครับเนี่ยรู้จักหมดแล้ว mini app สร้างยังไงนะครับ มี notice ยังไง มาดูว่า mini app เนี่ยมันมีประโยชน์ในการ มันที่มันง่ายในการเข้าถึงเนี่ยมันง่ายยังไง นะครับ ลูกค้าครับสามารถใช้ในส่วนของตัว Line Mini App เนี่ยนะครับสร้างในส่วนของตัว shortcut เขาเรียกว่าเป็น home screen นี่นะฮะอยู่ในมือถือแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นแอปจริง ๆ มันคือแอปจริงๆเลยเนาะมันคือแอปจริง ๆ ครับ แต่ลูกค้าไม่ต้องติดตั้ง ดีไหมฮะ ดีนะ แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องจำ username กับ password ครับ เพราะใช้ในส่วนของตัว Line Login นะฮะเป็น Auto Login เข้าไป แล้วนะครับตัวแรกนะครับหนึ่งพอทำเสร็จนี่อยู่ home screen ได้เลยเหมือนจริงมาก ไม่ใช่เหมือนจริงก็คือจริงๆนะฮะตัวนี้อยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ เสร็จแล้วใน service ของ Line ก็จะขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับ และสามารถ search ได้ในส่วนของตัว global search นี่นะครับทางเข้าของตัว Line Mini App นะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับ คิดว่าหลายคนนะฮะน่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าการเชื่อมโยงนะครับ การทำ O2O Marketing นะครับระหว่างโลกออนไลน์ มาโลกออฟไลน์ และการใช้ตัว Line Ecosystem นะครับไม่ว่าจะเป็นนะ Key Takeaway นะสุดท้ายแล้วนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับ ตัว Line Beacon ครับ ผมคิดว่านักพัฒนาหลายท่านในที่นี้เคยใช้ Line Beacon แต่ใช้เป็นแค่ในส่วนของตัว Welcome Message ใช่ไหมครับ ผมอยากให้มองใหม่ว่าตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ trigger ตัวลูกค้านะครับที่เข้ามาใน Area แล้วเราจะให้ตัวนี้ส่งไปยัง AI ในส่วนของการที่จะปลุก AI ขึ้นมาทำงาน ในการที่จะมา generate หรือมาประมวลผลนะครับ สำหรับที่จะดูแลลูกค้าคนนั้นให้พิเศษยิ่งขึ้นครับ ตัวต่อมาครับ AI ครับ AI ผมอยากให้ทุกคนข้ามคำว่าแชทบอทไปนะฮะ อยากให้ทุกคนข้ามคำว่าแชทบอทไป เพราะหลายคนคิดว่าเอ้ยวันนี้เอา AI มาทำแชทบอทอย่างเดียว เปล่าครับ AI มันจะเป็นสมองของทุกอย่างครับ อยากให้ AI เนี่ยครับมาดูซิว่า AI ไปทำอะไร ในมุมของผมผมคือ AI ต้องเปลี่ยน foot traffic ครับ วันนี้คนเดินผ่านไปผ่านมาครับ เปลี่ยน foot traffic ให้เป็นยอดขายได้ยังไง foot traffic เหล่านี้ครับเราต้องมี Data Data จากไหนบ้างครับ Data จาก foot traffic Data จาก CRM Data จากการที่ลูกค้านะครับเข้ามาใช้งานในตัวระบบของเราเอง เราต้องเก็บ Data ให้เป็นระบบในฐานะนักพัฒนา ท้ายที่สุดครับ ตัว Line Mini App ครับคือจะเป็นช่องทางเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยครับเข้าถึงได้ง่ายขึ้น วันนี้นะครับการที่จะทำ Line Mini App ผมบอกเลยว่าถ้าใครทำลิฟต์อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากเลย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเปิดตัวเสร็จเราก็เข้าไปเล่นแล้วก็เปลี่ยน URL ซึ่ง URL เองเนี่ยมันก็จะมี Dev Review แล้วก็ในส่วนของ Production นะครับดังนั้นอยากจะออกแบบให้ทุกคนออกแบบไปเรื่องของการทำ environment แยกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ 3 environment เนาะมี Dev มี Review แล้วก็มี Production นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเรามาสร้างประสบการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับวงการการพัฒนา mobile app ในประเทศไทยกันครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ ไปมาก ๆ แต่มี one more thing เหมือนอาจารย์ตีเนาะ one more thing ครับ ผมมี one more thing เหมือนกันครับ เป็นโบนัสให้กับทุกคนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะใช้ AI Beacon นะครับ ผมมีส่วนลดนะครับ ค่าเครื่องให้ สามารถกดเก็บได้จากตัว แบนเนอร์โฆษณานะครับ แล้วอยากจะให้ทุกคนนะครับว่าเฮ้ยเรามาร่วมสร้างนะครับปรากฏการณ์ในส่วนของการสร้าง journey แบบ O2O ไปด้วยกันครับ มีคนมานี่ผมไปทำบูธที่งาน That Day นะฮะ ปรากฏว่าเราเอาของไปแจกครับ เราเปลี่ยนวิธีการแจกของใหม่ครับ เปลี่ยนวิธีการไม่มีการลงทะเบียนใดๆแล้วนะฮะไม่มีการลงทะเบียนอยากได้ครับ ผมเอาตู้คีบนะครับไป แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยโหบอกเลยครับว่าได้ Data ของคน มาที่ตรงนั้นเยอะเลยนะฮะลองมาคิด solution กันครับ และถ้าต้องการเป็น partner กับทางไอย่านะครับ เรายินดีมากๆนะครับสำหรับนักพัฒนา เดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัว solution นะครับที่สำหรับนักพัฒนาเนี่ยภายในไตรมาสนะ ไตรมาสถัดไปเนี่ยฮะที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดในส่วนของตัว SaaS นะครับที่เราพัฒนามาหลายเวอร์ชั่นมากๆ จะเปิดให้ใช้ฟรีสำหรับนักพัฒนาด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงติดตามที่ไอยาที่ Line @ayakhub แล้วก็เว็บไซต์ ayabeacon.com นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็มีอะไรสามารถคุยกับผมได้ด้านนอกนะครับ และอย่าลืมไปรับของรางวัลนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ